I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just
ทุกคน <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ย่ามาตามฝันของตัวเองทุกคน เมื่อวานนี้จะกินข้าวต้มใส่มะพร้าวทุกคน หมวยบอกว่าไม่มีหรอกมะพร้าวในตู้เย็นทั้งๆที่ย่าขูดเอาไว้เนาะ ย่าก็มั่นใจว่าย่าขูดเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้ไปหา ไม่มีก็ต้มข้าวต้มเปล่าๆกินกับปลาเค็ม วันนี้วันนี้เอาใหม่ วันนี้ก็จะกินกับปลาเค็มนั่นแหละค่ะ แต่เป็นใช้มือเลยนะทุกคน เพราะว่าข้าวมันต้องบี้ให้ให้นี่นะ เพราะมันเป็นข้าวเย็น ไม่ได้ทำให้คนอื่นกินเนาะทำกินเองค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อวานตอนเช้าหุงข้าวเยอะทุกคน แล้วก็กินกินไปหน่อยเดียว ตอนเย็นก็ต้มข้าวต้ม มันก็ยังเหลืออีก อันนี้เป็นมะพร้าวนะทุกคน ที่ย่าขูดเอาไว้ในตู้เย็น ไม่บ้านนอกจริงๆกินไม่เป็นนะทุกคน <laughs> อาหารของคนบ้านนอกเนาะ บ้านนอก ไม่บ้านนอกเปล่านะ บ้านนอกแล้วต้องอายุเกินห้าสิบด้วยนะ ถึงจะกินเป็นน่ะ เกลือเกลือ เดี๋ยววันนี้ไปตักแหนต้อง แวะซื้อเกลือสักหน่อย อื้อหือ มันมาก ย่าว่าจะเอาเค็มนิดเดียว เพราะว่ามันมีปลาเค็มด้วย เกลือคลุกไปตั้งเยอะเชียว เค็ม เค็มพอกินเลยอะ ต้องได้เติมน้ำแล้วแหละ เพราะ เดี๋ยวกินกับปลาเค็มไม่ได้ มันเค็มไป เดี๋ยว เดี๋ยวข้าวก็อืดนะคะทุกคน เพราะอันนี้เป็นข้าวสวยอะ แล้วเม็ดก็สวยด้วยนะ เมื่อวานนี้หุงข้าวยังไงไม่รู้ หุงข้าวแข็ง อืม เค็มปลาแรมปลาแรมพอดี เดี๋ยวกินกับปลาเค็ม จะใช้ได้เลยพอดี เดี๋ยวรอให้เดือด เดือดแล้วก็จะเอาลงแล้วก็ทอดปลาเค็ม จบแล้วนะคะ แค่นั้นเสร็จเลย ปลาเค็มก็ยังแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ใช้ได้แล้วนะคะทุกคน คราวนี้เราก็จะมาทอดปลากันค่ะ ย่าแช่ช่องฟิตนะคะทุกคนมันก็เลย ทอดนานกว่าจะสุกนะ ได้แล้วนะคะปลาทอด นี่ก็จะไปกินข้าวแล้วทุกคน จะได้เดี๋ยวจะต้องไปตักแหน เป็นอันว่าเสร็จเลย เรียบร้อยนี่ ปลาทอดสองตัว เมื่อคืนนี้ก็สองตัวนะคะย่าได้กินไปครึ่งตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ กลัวจะไม่ได้ได้กินแค่ครึ่งตัวใช่ไหม <laughs> ย่าก็เลย ทำข้าวต้มใส่ กะทิเนาะใส่ใส่มะพร้าวทั้งยวงใส่เกลือ อย่างน้อยเราก็มีข้าวต้มกินค่ะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สัก love แล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ